สวัสดีครับทุกคนผมพัฒนาพัทรธีรานนท์นะครับผมหรือว่ายุโรปครับผมตอนนี้ผมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คณะสถาปัตย์และการผังเมืองนะครับผมวันนี้นะครับก็เป็นวัน ปฐมนิเทศนะครับผมคณะเรานะครับผมก็ไปดูกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะครับผมเพื่อนใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ไปดูกันว่าจะโหจะมันจะฮาแค่ไหนไปกันครับนี่นะครับผมทุกคนตอนนี้น้องๆก็กำลังลงทะเบียนแล้วครับแล้วก็เข้าข้างในนะครับห้อง auditorium นะครับหรือว่าห้องประชุมของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าน้องๆนะครับมีความพร้อมยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกัน let's go สระบุรีวิทยา สระบุรีวิทยานะครับผมอ้าวคนละโรงเรียนกันหมดเลยอย่างนี้คือเป็นเพื่อนกันเมื่อไหร่หรือว่าเพิ่งมาเป็นเพื่อนกันตรงนี้เลย
เมื่อกี้นี้เลย
โอ้โหเพิ่งจะเป็นเพื่อนกันเมื่อกี้เลยนะครับทุกคนก็รู้สึกยังไงบ้างวันนี้ที่แบบว่าจะได้มาเจอเพื่อนๆใหม่ๆรู้ว่าขอบคุณครับรู้สึกยังไงบ้างนะครับกับเพื่อนๆวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นดี ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เจอเพื่อนดีใจมาก ได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้นแล้ว
เอ๊
ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่านิดนึงครับ เพราะว่ามาครั้งแรกไม่รู้จักใครเลย
ก็ดีครับอยากได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆบ้าง ในสังคมใหม่มหาลัย
เยี่ยมเยี่ยม โอเคครับทุกคนตอนนี้คณบดีกำลังขึ้นกล่าวเปิดงานแล้วนะครับผมทุกคน นี่เลย คณบดีนั่งอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราไปฟังคณบดีกันครับทุกคน
สถาปัตย์เราต้องรู้นะว่าสีของเราคือสีอะไรนะสีอันนี้คือ vermilion นะครับเป็นเขาบอกว่าคณะเราสีส้มไม่ใช่นะเราเป็นสี vermilion orange ก็คือเป็นสีส้ม
นะคะเพราะฉะนั้นทุกสาขาค่ะมีความเกี่ยวเนื่องกันภายใต้ร่มเดียวกันเรียกว่า built environment เพราะฉะนั้นแปลว่าแต่ละสาขาค่ะเรียนไปแล้วเราต้องไปเรียนกับ เพื่อนๆสาขาอื่นเนาะเป็นเรื่องปกติ
กนเนาะมากล่าวต้อนรับเพื่อนๆทุกคนก็จะมี สมาชิกที่ยืนอยู่รอบๆห้องคอยกล่าวเพื่อนๆทุกคนมาในวันนี้ครับก็จะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมของชมรมต่างๆครับก็มามี VTR ให้ดูนะครับให้น้องๆสามารถเลือก ดูนะครับชมรมแต่ละชมรมเป็นยังไงนะครับผม เยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นชมรมกลองนะครับทุกคน ใช่กิจกรรมต่อไปทุกคนเป็นกิจกรรมฐานนะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแต่ละฐานเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับทุกคน let's go ครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับฐานแรกนะครับผมฐานอะไรครับฐานแรกคือฐานอะไรครับ
Exhibition
Exhibition นะครับผมหรือว่านิเทศกาลนะครับทุกคน ก็คือนี่นะครับผมแต่ละฐานเนี่ยก็คือเราจะบอกถึงประวัตินะครับผมของคณะเราเลยครับตั้งแต่แรกเลยนะครับผมทุกคน
ก็ฐานนี้นะครับเป็นฐาน Exhibition ซึ่งจะให้ อาจารย์วิมล วิมลสิทธิ์วรยางกูลนะครับ เป็นผู้ก่อตั้ง คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของเรา แล้วก็เป็นคณบดีคนแรกนะครับ
โอเคครับทุกคนฐานแรกก็ผ่านไปแล้วครับเมื่อกี้นี้ก็คือห้อง exhibition นะครับผมหรือห้องนิทรรศการนะครับที่จะบอกประวัติต่างๆของคณะเรานะครับผมก็มีข้อมูลที่แน่นมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันเลยนะครับผมฐานที่2นะครับฐานน้องแขนดีนะครับผมทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ฐานที่2นะครับผมฐานน้องแขนดีนะครับผมก็นี่เลยครับทุกคน
เราต้องการหรือเปล่า เช่น พี่เขียนโปรแกรม
อันนี้จะเป็นแขนกลนะครับผมเพื่อการออกแบบของสถาปัตยกรรมนะครับผมก็มีน้องๆอยู่ประมาณ 2-3 เครื่องนะครับผมน้องก็ชื่อว่าน้องแขนดีนะครับชื่อน่ารักมากเลย ตอนนี้พี่ๆทีมงานก็กำลังจะให้ความรู้กับน้องๆนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะไปฐานที่3นะครับผมหรือว่าฐานของห้องคลิกนะครับผมห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ มากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น laser cut 3D printer หรือว่าโดรนหรือว่าเป็นVR 3D โมเดลอะไรพวกนี้เราก็จะมีครบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าห้องนี้เป็นยังไงผม let's go ครับทุกคน
สร้างต้นแบบหรือ prototype ครับ ซึ่งพวกเราสามารถใช้งานได้ ฟรีทุกคนที่เป็นนักศึกษาคณะสถาปัตย์นะครับ แต่จะมีเงื่อนไขนิดนึงว่า คุณจะต้องอบรมใช้เครื่องมือพวกนี้เป็นนะครับ เพราะเครื่องมือพวกนี้ค่อนข้างจะอันตรายกับพวกเราด้วยถ้าใช้ไม่เป็นนะครับ
ห้องข้างในนี้ครับจะเป็นห้องกิจกรรมแยกขยะนะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคนซึ่งเดี๋ยวพอเข้าไปข้างในเนี่ยเสียงมันจะดังนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ผมก็คือมีกิจกรรมเนี่ยเกี่ยวกับการแยกขยะที่ถูกต้องนะครับ ผมทุกคนก็เราก็ไปกันเลยครับ let's go ครับทุกคน
เก่งมากค่ะ
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ ฐานที่ 6 เป็นยังไงครับผมอธิบายหน่อย
ฐานที่ 6 นะคะก็จะเป็นเหมือนชั้นที่เป็น free cycle rack ค่ะ ก็จะเป็นชั้นที่เกี่ยวกับถ้า ตัว
เอาคร่าวๆก็ได้คร่าวๆสามคำจบเอาสามคำจบ
ก็คือเศษที่เหลือ เศษที่ตัดจากโมเดลที่เหลือสามารถเอามาวางใช้ได้ เพราะว่าคนถัดไปจะใช้แน่นอน
ถูกต้องครับอย่างที่คณบดีบอกนะครับผมมันจะไม่ใช่ขยะทุกชิ้นส่วนนะครับแต่ว่ามันจะกลายเป็นวัสดุให้คนต่อๆไปสามารถนำมาใช้งานต่อได้นะครับผมเรื่องนี้เราเริ่มจริงจังกันมากขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าโลกเนี่ยก็โลกไม่มีรเรือโลกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงนะทุกคนก็จะต้องรักโลกกันมากขึ้นนะครับทุกคนโอเคนะครับอันนี้คือฐานที่6นะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้น้องๆก็กำลังจะแยกเข้าสู่สาขาตัวเองนะครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่กับสาขา AR นะครับผมแล้วก็อยู่กับประธานสาขาด้วยนะครับผม น้องๆก็กำลังเข้ามาเตรียมพร้อมแล้วนะครับนี่ครับน้องๆกำลังเดินเข้ามาเตรียมพร้อมเพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆจากอาจารย์ดีๆของเรานะครับ <laughs> โอเคครับทุกคนก็ let's go ครับทุกคน นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับคณบดีนะครับผมแล้วก็ นี่ครับผมอยู่กันทั้งคู่เลย
ส่งมาต้องบอกก่อน
เอาส่งมาต้องบอกก่อน
อันนี้เต็กสอง
อุ้ย
เด็กสองค่ะ
เต็กสองครับ
อันนี้ผม
ผมมาเต็ก-1
ไม่เกี่ยวนะครับ
ผมมาเต็ก-1 เลยอ่ะ
เด็กลง
มีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆใหม่ที่กำลังเข้ารั้วสถาปัตย์หน่อยไหมครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับใช้ชีวิตให้คุ้มค่าอยู่ในคณะนี้เนี่ยก็สนุกสุดๆ
ใช่
ใครบอกว่าอดนอนเนี่ยเป็นเรื่องไม่จริง
จริงครับ
ที่ไม่นอนจริงเหรอไม่จริง
จริงครับไม่จริงครับไม่จริง
จริงที่ไม่จริง
จริงไม่จริงเอาให้ enjoy นะคะ enjoy enjoy ในรั้วสถาบันค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ เด็กอะไรนะ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากเลยนะครับผมบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นะครับเราก็อยู่ที่สาขา AR นะครับผมเป็น สาขาผมเองนะครับทุกคนก็น้องๆเนี่ยตั้งใจฟังอาจารย์กันอย่างดีเลยนะครับอาจารย์ก็ให้ข้อมูลนะครับเราไปสาขาต่อไปกันครับสาขา Interior นะครับผมหรือสาขา IA นะครับผมใช่ Let's go ครับทุกคน
ก่อนคนที่เคยติวมาคนเคยทำมาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวน่าจะเห็นหน้ากระดาษ
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราก็ออกมาจากห้อง IA แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็จะไปห้องของผังเมืองนะครับทุกคนโอเคก็เดี๋ยวไปกันเลยครับทุกคนแต่ว่าน่าจะต้องเงียบๆนิดนึงนะครับพอดีว่าอาจารย์เนี่ยกำลังให้ข้อมูลกับน้องๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเข้าไปถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับว่าผังเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับทุกคนไปกัน
ไปกับมัน เพราะฉะนั้นเราต้องลงทะเบียนให้ครบตามหน่วยกิตที่เราต้องเรียนนะคะ ซึ่งคนที่จะให้รายละเอียดได้ดีที่สุดนี่คือพี่กุ้งคนนี้นะ เอาน้ำเอาขนม
น้องๆนะครับต่อไปสาขาที่เราจะไปดูนะครับเป็นสาขา Landscape หรือภูมิสถาปัตย์นะครับทุกคนก็อ๋อด้านหลังนี่พอดีเลยครับทุกคนก็ Let's go ครับทุกคนเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้กล้องมาแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนทำอะไรก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสเย้ เจอปรบมือ ใดๆก็ตาม
ต่อไปนะครับสาขาที่เราจะไปดูคือ RD นะครับผมอสังหานะครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับคือตอนนี้เขากำลังจะให้ข้อมูลกับน้องๆเช่นเดิมนะครับซึ่งก็ต้องเข้าไปแบบเงียบๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดกล้องก่อนนะครับ
เพราะฉะนั้นมีเลเวลโครงการแสนล้านคุณก็เห็นแบบพวก One Bangkok พวกศูนย์สิริกิติ์หรือพวกอะไรต่างๆขึ้นหลักหมื่นล้านก็จะเป็นโครงการขนาดใหญ่เลยบอกไม่ได้ว่ามันคืออะไรแล้วแต่เทรนด์ว่าตอนนั้นมันอะไรมันจะเกิดขึ้น ส่วน 418 นะครับอันนี้ก็เป็นไป present ให้หน่วยงานภายนอกเราก็จะเริ่มทำงานกับข้างนอกบ้างแล้วเพราะว่าพอถึงช่วงเวลาเนี้ย skill ที่คุณมีเนี่ยสิ่งที่ต้องเติมก็คือว่า
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวต่อไปนะครับจะเป็นเกี่ยวกับชมรมก็เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันครับว่าเป็นชมรมมีอะไรบ้างนะทุกคนก็ Let's go ครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็หลังจากที่แต่ละชมรมนะครับผมที่มีการแสดงนะครับได้ทำการโชว์ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกลองนะครับผม เชียร์เต็กนะครับแล้วก็คทากรไปเยอะนะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่เปิดให้น้องๆนะครับเข้ามาสอบถามนะครับนี่เต็มเลยครับตรงนี้คือลานไม้นะครับผมน้องๆเนี่ยก็จะสามารถเข้ามาสอบถามได้นะครับ ว่าแต่ละชมรมเนี่ยเป็นยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันด้วยนะว่าแต่ละชมรมเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวมาเริ่มจากชมรมแรกเลยนะครับทุกคน let's go ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับ ชมรมแรกนะครับผมทุกคนคือชมรมอะไรครับพี่
ชมรมค่ายสร้างสถาปัตย์อาสาค่ะ
หน้าคุ้นๆไหมคนนี้ โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวขอให้พี่บอกคร่าวๆเกี่ยวกับชมรมนี้หน่อยครับผม
ก็ชมรมเรานะคะจะมีการไป survey เพื่อที่จะหา site เพื่อที่จะไปทำจิตอาสากันนะคะ แล้วก็ในปลายปีนี้เนี่ยเราจะมีการไปทำโปรเจกต์ใหญ่นะคะ เราจะมีการรับสมัครลูกค่ายด้วยฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมก็ชมรมค่ายสร้างครับผมโอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวชมรมต่อไปที่เราจะมาดูกันนะครับผมก็คือชมรมเชียร์เต็กครับ หรือว่าก็คือชมรมเชียร์ลีดเดอร์อะไรประมาณนี้นี่เองใช่ไหม
ใช่แล้ว
อย่างที่โชว์ไปเมื่อกี้นี่พี่คนนี้เลยนี่สองคนนี้เลย เมื่อกี้ที่ทำโชว์ไปเนาะ
ใช่เลยก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะสำหรับงาน Orientation Day น้องๆปีหนึ่งเข้าสู่รั้วธรรมศาสตร์ โดยสำหรับชมรมเชียร์เทคของเรานะคะ หรือว่าชมรมผู้นำเชียร์นะคะ ก็จะมีการเวิร์กช็อปอยู่เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทาง IG ชมรม TU เชียร์เต็กแล้วก็สามารถ add ไลน์มาได้ด้วยค่ะ
สามารถติดตาม IG เชียร์เต็กได้เลยนะครับผม TU เชียร์เต็กครับขอบคุณครับบ๊ายบาย Let's go ต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็หลังจากเชียร์เต็กเมื่อกี้นะครับ อีกชมรมหนึ่งครับสันทนาการเหมือนกันเลย ชมรม นี่นะครับผมก็เป็นพี่ๆที่โชว์ไปเมื่อกี้นี้นะครับผมครับเดี๋ยวให้พี่ๆโปรโมทชมรมกันหน่อยครับผมเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะชมรมสถาปัตย์คทากรนะคะกำลังจะมีเวิร์กช็อปแล้วน้องๆสามารถมาเล่นกันได้นะ ไม่จำกัดส่วนสูงไม่จำกัดน้ำหนักไม่จำกัดอะไรเลย ทุกคนมาเล่นด้วยกันได้หมดเลยใครๆก็เป็นได้พี่ๆ ก็ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย แต่ว่ามาฝึกพร้อมกัน ไม่มีอะไรยากเลย มาเจอกันนะ
โอเคครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมสามารถมาลองเล่นได้น้องๆปีไหนที่เข้ามานะครับ ก็สามารถมาลองเป็นได้นะครับผม
หล่อๆสวยๆไม่สนอยู่แล้ว
เราสนที่ความสนใจ
แน่นอน
มีฝีมือไม่เป็นไร เราขอคุณสนใจใช่ไหม
มีใจที่จะมาพอ
ขอขอบคุณสถาปัตย์ธนากรครับผมบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวชมรมต่อไปนะครับที่เราจะมาสัมภาษณ์กันนะครับผมเสียงดังหน่อยนะครับ เพราะว่ามีคอนเสิร์ตขนาดย่อมๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คนเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวชมรมต่อไปที่เราจะสัมภาษณ์นะครับคือสถาปัตย์ การละครโอเคก็เป็นยังไงบ้างชมรมนี้ไหนอธิบายให้ฟังหน่อย
บอกเลยว่าจุดเด่นคือเราทำงานร่วมกับหลายฝ่ายหลายคนมีคนเยอะมากในชมรมแต่เราคือแบบว่าเหมือนพยายามที่จะแบบ เรียกว่าไงอ่ะ นำการละครถาปัตย์ที่เคยแบบว่า
เคยมีมาเคยยิ่งใหญ่เคยมีมาก่อน
อีกครั้งหนึ่งเป็น
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าช่วงโควิด
ว่างั้นเถอะ
ช่วงโควิดเนี่ยการละครอะหายไป
หายไป3 ปี
หายไป3 ปี แล้วกลับมาใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะทุกคน
แน่นอนอยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนร่วมในการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของพวกเราชมรมการละคร
ใช่
มาเป็นส่วนหนึ่งด้วยกันนะเพราะว่ามันมีหลายฝ่ายทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังแบบเอาจริงคือสนุกแน่นอนเข้ามาแล้วไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคน
confirm
Coming soon ครับถาปัตย์การละคร ชมรมนี้มีแต่เสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับผมก็ขอยินดีพบกับชมรมถาปาร์ตี้ครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับก็เดี๋ยวพี่เขาจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับชมรมนี้นะครับผม
ใช่ต้องบอกกันเลยว่าชมรมของเราเนี่ย ไม่ได้ชมรมดนตรีอย่างที่ทุกคนคิดกันนะฮะชมรมของเราเนี่ยคือชมรมสร้างความสุข
โอ้โห
ถ้าสนใจนะครับชมรมที่จะสร้างความสุขให้ทุกคนในคณะได้นะแม้กระทั่งในมอด้วยซ้ำไปเจอได้ครับสถาปาร์ตี้ครับ
นี่นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมชมรมสถาปาร์ตี้เอาหายไปแล้ว สถาปาร์ตี้ครับผมบ๊ายบาย
อะไรอ่ะ
ฮะ
เตรียมไหม
ไม่พี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงอ่ะก็วันนี้ตั้งแต่เช้าเลยยันตกบ่ายนะก็อยากจะถามว่าเราชอบกิจกรรมส่วนไหนกันมากที่สุดของคนละหนึ่งกิจกรรมเราชอบ
กิจกรรมที่พาเดินไปดูตามห้องต่าง
ทุกอย่างเลยไม่ว่าชมรมหรือว่ากิจกรรมฐานต่างๆเราชอบอะไรเอ่ย
ๆชอบกิจกรรมฐานต่างๆที่พาไปดูห้องอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูชอบที่ คือข้างหลังเสียงดังมากนะก็ เดี๋ยวพูดให้ฟัง น้องบอกว่าชอบที่ได้เดินฐานต่างๆนะครับผมน้องคนนี้ชอบเดินฐานนะแล้วเราล่ะ
ชอบกิจกรรมแจกข้าวกลางวัน
น้องชอบกิจกรรมแจกข้าวกลางวันนะครับก็เดี๋ยวปีหน้าจะจัดงบแจกข้าวเยอะๆเลย
ใช่ชอบมากของฟรีอร่อย
เอาดีๆเอาดีๆชอบอะไร
ชอบตอนเดินฐาน feel เหมือนคนดังอ่ะมีแต่คนยืนแบบน้องมา
เดินฐานหรือชมรม
ชมรม
ชอบตอนเดินชมรมนะ
จริงๆก็ชอบทุกงาน
เฮ้ยสุดยอด
เป็นจอยทุก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม enjoy ทุกงานนะอ่ะแล้วเราล่ะครับชอบ
ชอบตอนอยู่ข้างบนไงที่เขาพาไปแบบห้องต่างๆเลย
อ๋อชอบตอนเดินทางตอนเดินห้องต่างๆทำไมล่ะ
แบบว่าได้รู้จักห้องไงได้รู้จักอาจารย์
อ๋อได้รู้จักอาจารย์รู้จักกับห้องเรียนของเราเนาะโอเคแล้วน้องล่ะ
เพื่อนพูดหมดแล้วจะเหลืออะไรให้เราบ้าง
เพื่อนเพื่อนพูดมาแล้วจะเหลืออะไรให้เราบ้าง
ใช่
เอาส่วนตัวเลยชอบอะไร
ส่วนตัวชอบตอนเล่นเกมค่ะในฐานจะมีอยู่ฐานหนึ่งที่ให้เล่นเกม
อ๋อชอบตอนในฐานแล้วก็มีเกมให้เล่นเนาะ โอเคก็ดีดีดีแล้วสนุกดีสนุกดี
ได้รู้จักอาจารย์รู้จักเพื่อนๆด้วย
ได้รู้จักอาจารย์กับเพื่อนๆด้วย
ชานมอร่อยมาก
น้ำฟรีอีกแล้วน้องชอบของฟรีนะน้องครับพี่ขอถามหน่อยไว้เนี่ยตั้งแต่เช้าเลยกิจกรรมที่พี่ๆจัดกันเนี่ยเราชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดไม่ว่าจะ
นี้แหละพี่
ชอบ
พี่จริงกิจกรรมที่ดีมากดีมากชมรมอ่ะ
ชมรมมีชมรมอะไรบ้างทั้งหมดไปจริง
สถาปาร์ตี้ครับ
คุยกับกล้องคุยกับกล้อง
มีสถาปาร์ตี้ครับทุกคน
ลงมาลงมาไม่เห็นไม่เห็น
แล้วเราก็มีกองสถาปัตย์ด้วยทุกคนเป็นชมรมที่ดีมากครับผมหลายๆคนอยากเข้าเลย
ลงมาลงมาหัวขาดหัวขาดไม่เห็น
เอ๊ะ
เพื่อนเราเป็นไรอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ปฐมนิเทศคณะก็ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ไงละคร
เอ้ บ๊ายบาย
จีนมาก